ในวาระดิถี วันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก นี้อาตมาภาพ ขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขนะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสประโยคหนึ่งว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ หมายความว่า กัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่ดีนี้เนี่ยเป็นทั้งหมดของชีวิตของเรา ในตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ขอให้ท่านเจอแต่คนดีๆเจอแต่เรื่องราวดีๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ในวาระนี้อาตมาภาพขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยให้ปกปักรักษาและคุ้มครองท่านทั้งหลายให้เป็นบุคคลผู้มีความเพียรที่บริสุทธิ์มีปัญญาที่เฉียบแหลมเอาชนะข้าศึกศัตรูหมู่มารปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตทุกท่านทุกคนขอเจริญพร